สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันสีม่วงนะครับสดใสสดใสนะครับวันเสาร์นะฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับช่อง vip tammada ก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะครับก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขออภัยนะวันนี้มาช้าหน่อยนะครับมาช้าหน่อยปกติมา8 โมง 9 โมงวันนี้ เผลอนอนตื่นสายนะครับประมาณนี้นะครับมาชมกันเลยนะครับแบบด่วนๆนะครับ29 กรกฎาคม 2566 นะครับฮานอยเฉพาะกิจออกเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะครับเด่น 3 4 5 นะครับเน้นที่ 3 กับ 4 นะครับรอง 5 นะ 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4 เอ้ย 4004 นะครับประมาณนี้นะครับ เชิญนะครับ3นะครับเน้นที่3รอง4นะ ขอเน้นที่3 7 4 7 3 9 4 9นะครับ40นะครับกับ36แล้วกันนะครับ ถ้าจะรูดก็รูดที่3เป็นหลักนะครับ4เป็นรองนะใครเห็นต่างมองที่5ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจออกทุกวันทุกวันเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาลงให้ชม ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะสำหรับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับมีทุกวันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะมีตั้งวันละ10กว่าฮานอยนู่นไง ทำไม่หวาดไม่ไหวนะครับก็ขอทำแค่วันละ4คลิปก็พอแล้วล่ะขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก็แล้วกันนะครับได้เฮได้กินนะครับช่วง 4 โมงครึ่งนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ